วันนี้จะมาดึงหน้า อายุมันหกสิบ หกสิบสี่แล้วอะเนาะหกสิบห้ามันก็อยากจะให้หน้ามันแต่งตึงกว่านี้อะเวลาเราแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหน้ามันไม่กระชับอะมันหย่อนมันคล้อยอะมันก็จะทำให้เวลาเราแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ อ้วนอะเวลาเราแต่งหน้าแต่งหรือแต่งอะไร ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่ ผู้หญิงอะเนาะมันก็อยากสวยเวลาเห็นคนอื่นเขาสวยๆอุ้ยเขาแต่งตัวเขาอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่า เราไม่ค่อยมั่นใจ เราอยากเด็กอะเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะสวยอะแล้วพอมันมีพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้แบบดูแก่อะเขาจะพูดเสมอเลยว่า จะทำไปทำไมเนี่ย สวยแล้วนู่นนี่นั่น แต่เราเป็นผู้หญิง เราอยากทำแต่เราอะก็บอกเขาว่าก็อยากสวยเขาบอกอุ้ยแค่นี้ก็รักจะตายละน้องหญิงเขาแนะนำมาว่าที่เนี่ยโอเค ทำแล้วแบบเชื่อมั่นเชื่อใจได้ว่าออกมาแล้วดี
การผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปแก้ปัญหาตรงเส้นประสาทที่มันอาจจะ ได้รับบาดเจ็บจากการติดเชื้อไวรัสนะคะเป็นการดึงให้มันดู balance กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเรามองโดยตรงเราจะเห็นเลยว่าหน้าสองข้างคุณแม่ไม่เท่ากันนะคะข้างที่เขาเป็น Bell's palsy เนี่ย หน้ามันจะดูเล็กกว่าเพราะว่าทิ้งไปสักพักหนึ่งพอเส้นประสาทไม่ทำงานกล้ามเนื้อมันก็จะฝ่อตามพอกล้ามเนื้อฝ่อตามหน้าเขาก็จะดูเล็กลงนะคะของคุณแม่เนี่ยปัญหาหลักๆเป็นปัญหา หน้าช่วงล่างนะคะคือช่วงแก้มหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีไขมันร่วมอยู่ด้วยพอสมควรไม่หลักเราต้องไปคลีนไขมันด้วยแล้วก็ดึงหน้าให้ให้กระชับขึ้นด้วยนะคะ
มั่นใจในคุณหมอด้วยเคยได้คุยกับคุณหมอแล้ว มั่นใจว่าท่านจะทำออกมาได้ดีเดี๋ยวให้พี่โน้ตมาพูดว่าหน้าเมียตัวเองอ่ะ ผ่านไปแล้วเดือนสองเดือนอ่ะเป็นยังไง เออเด็กหรือไม่เด็ก วันนี้ครบหนึ่งเดือนก็มีความรู้สึกว่าหน้าเราเล็กลงกระชับขึ้นจากเมื่อก่อนหน้าใหญ่ๆบานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีริ้วรอยร่องแก้มร่อง แต่ตอนนี้มัน ตึงไปหมดเลยค่ะครบเดือนก็อยู่ ในเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วค่ะเพราะว่าหน้ามันจะต้องยุบลงอีกน่าพอใจมากๆชอบค่ะในการผ่าตัดครั้งนี้ใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะจะสระผมแต่งหน้าทำอะไรได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ